เขาดับไฟนรกได้ครับใครดับไฟนรกได้ มีดับไฟนรกด้วยเป็นพญามัจจุราช หัวจะปวดได้วิชามาจากพระโมคคัลลานะศิษย์ใกล้ชิด เจนญาณทิพย์ตรงเตงโอ้ย มึงดูมึงเชื่อไปได้ยังไงวะอีพวกลูกศิษย์ลูกหามึงเชื่อไปได้ยังไงวะ ว่าไปเรียนวิชามาจากพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์บรรลุธรรมไปแล้วปรินิพพานไปแล้วมึงไปนั่งคุยกับเขากี่โมง เนี่ยคนพุทธเนี่ยความโง่ของคนพุทธ ไปเชื่ออะไรกับสิ่งปัญญาอ่อนไร้สาระไปเชื่อแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเนี่ยความโง่คนกูพูดแล้วกูขึ้นเลย ดับไฟนรกได้สันดาน พระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลยมึงเก่งมาจากไหนเนี่ยดับไฟนรกได้ กูว่าหลุดออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญา จากสีทนได้เนี่ยกูเริ่มสีเริ่มจะทนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ก่อนดับไฟนรกดับไฟโทสะกูก่อนตอนเนี้ย ดับให้กูดูหน่อยถ้ามึงมีปัญญาขนาดดับไฟนรกได้ช่วยกรุณาดับไฟโทสะกูก่อนจ้า ตลก โคตรเพ้อเจ้อเลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้กูฟังแล้วกูขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไลฟ์สดไปดูก่อนดีกว่าวะ เขาเป็นยมทูตมาเกิดคำพูดของคนที่จะพูดว่าตัวเองเป็นยมทูตมาเกิดได้คือคำพูดของคนบ้า ไม่ใช่คำพูดของคนดีจ้า มีแต่คนบ้าเท่านั้นจะที่พูดแบบนี้ไม่มีใครที่จะมาพูดว่าตัวเองเป็นยมทูตมาเกิดแล้วสามารถดับไฟนรกได้ไม่มีจ้ามีแต่คนบ้าที่พูดได้ คนดีไม่พูดจ้า คนดีๆที่ไหนเขาก็ไม่พูดจ้า มีแต่คนสติไม่ดีจ้าที่พูด แต่พูดละขึ้น กูขึ้นเลยเนี่ย โอ้โหดับไฟนรก กูแปลกใจกับอีพวกที่ไปเชื่อนี่แหละเชื่อมาได้ยังไง เรียนวิชามาจากพระโมคคัลลานะโคตรปัญญาอ่อน โอ้ยใครเชื่อนี่โคตรบรมมาโง่เลยไม่ได้มีความฉลาดเหลืออยู่ในหัวกระบาลเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าตายไปจะไปเป็นยมทูตคนต่อไปโอ้ย มึงไม่ได้เป็นหรอกจะยมทูตมึงจะไปเป็นขี้ทูตกุดถังจ้า ทูตทูตเหมือนกัน อย่ามาพูดยมทูตจ้าขี้ทูตกุดถัง ทูตไหนจ้า ทูตสื่อวิญญาณอยู่คุกจะตอนนี้มึงจะทูตอะไร นั่นก็ทูตจ้า ตามไปไหมล่ะ จะตามไปไหมทูตสื่อวิญญาณก็อยู่คุกกันอะตอนเนี้ย มึงจะไปกับเขาไหมล่ะ นั่นน่ะทูตเหมือนกันเลย โอ้ย กูงงกับอีกคนเชื่อ โคตรปัญญาอ่อนเชื่อไปได้ยังไงกับเรื่องพวกนี้ เอาอะไรมาเชื่อก่อน โอ้ยนอ เดี๋ยวกูจะไปดูโหนกระแส เทปนี้ไม่ได้แล้วกูปล่อยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกูดูเสร็จกูจะโพสต์ ด็อกเตอร์ตินท้าให้นางลุยไฟเออสมควรนะกูว่า โอ้ยหาเอ้ยถ้าจะเก่งขนาดนั้นเดินลุยไฟเถอะ จริง ลุยไฟเถอะ กูว่าเหมาะ โอ้ยขนขนคิงลุก เจนสัมผัสได้ เฮ้ย อาจารย์จะ ดูทรงแล้วตอนแรกว่าจะไลฟ์สดถึงบ่ายสาม สงสัยไม่ถึงแล้วว่ะเดี๋ยวต้องไปดูเขาเดี๋ยวไปเคลียร์ของเคลียร์พื้นที่ก่อนของมันรกไปหมด ละเกะละกะไปหมดไม่รู้กูไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวกูไปโละเองดีกว่า เดี๋ยวกูจะไปเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งมันรกมันหลายอย่างเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์หลังบ้านด้วยอะไรไม่รู้กองเต็มไปหมดตอนแรกกูบอกว่าอย่าเอาของมาวางตอนนี้กูเห็นวางเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวกูไปดูเองดีกว่า กูไม่ได้สร้างโรงงานจ้า ค่อยมาจัดตอนเย็นจัดตอนเย็นหาอะไรตอนเย็นกูจะไลฟ์สดด่าเรื่องนี้ เดี๋ยวกูไปดูโหนกระแสพวกมึงไปดูโหนกระแสก่อนเอาข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เดี๋ยวกูจะได้มาด่าถูก อ่ะทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยเร็วครบไหม ครบแล้วยัง สี่สิบแปดใช่ ฮะ อ๋อมีอีกกล่องนึงอีกเหรอ สรุปสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้า สรุปสี่สิบเก้า
กล่องเศษอะเขาแถม ยอดจริงๆมันสี่สี่สิบแปด
บินเอาไว้ที่นู่นแล้วใช่ไหม ยกหมดเลยยัง
ไม่เท่าหรอ
ให้ค่ายกนะ
โอ้ เราสองร้อยพอแล้ว อ้าววันนี้จริง
อาจารย์ให้ค่ายก ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย มาจากไหนกันเนี่ย
สมุทรสาครครับ
อ๋อ ที่นู่นจะลงเยอะหน่อยอะ
ใช่ครับ
ลงที่โรงงานแล้วเนี่ยกลับเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้อาจารย์โอนจ่ายครับหรือไง
ใช่เดี๋ยวอาจารย์โอน
ผมขอสลิปได้ไหม
ได้
ต้องส่งงานบริษัท
ได้ได้ อันที่มีช้อนจะเป็นแบบคู่ อันเดียวไม่มีคู่ อาจารย์โอนจ่ายเลยได้ไหม เดี๋ยวนั่งพักล่มๆก่อนก็ได้ แดดร้อน เดี๋ยวอาจารย์คุยกับเขาก่อนแป๊บหนึ่ง กลางร่มอ่ะกลางร่ม มันร้อนต้องกลางร่ม แบบเชือกเป็นกล่องเดี่ยวหรือกล่องคู่ วันนี้ปูกระเบื้องในออฟฟิศแล้ว
กองไม้ชัวร์แน่นเก็บทิ้ง
ขอยอดโอนเลขที่บัญชีให้อาจารย์หน่อยจ้ะ เขาน่าจะซื้อมาเกินแล้วใส่ลงไปให้เฉยๆไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวนะ แบบที่มีโฟมแบบแก้วใบเดียว มีด้วยเหรอ ทุกคนอย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้านะ แบบที่มีโฟม มีทั้งสองใบและใบเดียวเหรอ อ่ะทุกคนอย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้านะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เบสแก้วเนี่ยแบบใบเดียวมีแบบหนุนโฟมด้วยเหรอ อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอวะจำไม่ได้เลยอ่ะ แล้วที่เป็นกล่องเดียวแบบเป็นเชือกนี่มีกี่กล่อง เป็นไรนั่งหมดเลยเหรอ แบบใบเดียวมีหนึ่ง หนึ่งพันใบเหรอ อ่า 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 อืมอืมโอเคโอเคได้ขอบคุณมากเลยจ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสลับเองก็ได้ เจี๊ยบโอนแก้วยอดนี้ใช่ไหม เบสถ่ายรูปใบเสร็จมาแล้วหรือยัง ทุกคนอย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้านะจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์สดก่อน มีหลายอย่างต้องเคลียร์มันไม่จบง่ายๆ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งประมาณนี้นะดูแดดอีกทีหนึ่งว่ายังไง ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดของในตะกร้าด้วยนะ แล้วก็ฝากซื้อของในตะกร้าด้วย ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ ไม่งั้นไม่มีหลายอย่างต้องทำ ไม่เสร็จ